สวัสดีครับ วันนี้นะฮะ ก็มาชมบิวของ วี แซด วี แซด Chassis นะ bmax นะครับ ก็เป็นบิวแบบง่ายก็คือว่าชิ้นส่วนพวกตัวกันชนหน้าหลังเบรกใหญ่มันแยกกันนะ ใครจะ setting ยังไงก็ได้ตามใจชอบเลยนะฮะ เพราะว่ามันแยกกันก็คือสามารถเซตได้เต็มที่ Open Open เลยอะอ่ะ ทำอะไรบ้าง ก็ การเซตแบบนี้จะเป็นการเซตที่แบบว่าไม่ได้ สนามไม่ได้ยากและก็สนามเน้นยิงนะฮะ โดยด้านหน้าจะไม่ได้ใส่เบรกแต่จะเป็น underguard แทนนะฮะ front underguard นะ มาจาก Starter Pack เอ็ม เอ นี่แหละ แล้วก็ปีกข้างกับ กันแขวนกับเบรกใหญ่เซตปกติ ตัวตุ้มด้านหลังจะเป็นตุ้มชนิดเบาเพื่อไม่ให้มัน หนักเกินไป เพราะว่า ตัวมอเตอร์มันหนักอยู่แล้วนะฮะ ด้านหลังมันจะหนักอยู่แล้วเนี่ย ขนาดแค่จับเบาๆนะ หลังมันยังเซอย่างนี้เลย ล้อจะเป็นล้อกลางชิด แล้วก็ใส่ลูกปืนล้อปกติกับแกนร้อยเจ็ดสิบสองมิลลิเมตรนะครับ รายละเอียดการแต่งใช้ item รหัสอะไรบ้างไม่ขอถอดสงวนไม่บอกในคลิปนี้นะฮะ แต่ว่าผมได้บอกใน คลิปสมาชิก คลิป member นั่นแหละ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ใครอยากดูรายละเอียดการแต่งไปดูกัน แต่ถ้าใครแกะได้ก็แกะเอาในคลิปนี้นะฮะ ตัวกันชนหลังจะเป็นกันชน Super X และใส่โลสิบเก้ามิล เพราะกันชน Super X ใส่ได้แค่โลสิบเก้ามิลนะฮะ ถ้าใส่กันชนที่มันเล็กกว่านี้มันไม่ได้นะ ประมาณนี้ การ setting เสาก็ตั้งสูงเหมือนเซตทั่วไป เหมือนเซตสมัยก่อนนะครับ และย้ำอีกครั้งว่าการเซตแบบนี้เป็นแค่แนวแนวทางการแต่งรถไม่ได้ การันตีว่า มันจะชนะ เพราะว่าอยู่ที่สนาม ที่ไปแข่งนะครับ ต้องมีการปรับกันหน้างานแน่นอนนะฮะ ไม่มีการปรับมาจากบ้านแล้ววิ่งแล้วจะชนะเลยนะครับ อยู่ที่ประสบการณ์การเล่นด้วยนะฮะ ฉะนั้นหมายความว่าถ้าเซตอย่างนี้แล้วมันวิ่งไม่ได้โทษผมไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเพียงแค่แนวทางไม่การันตีว่าชนะ ผมก็บอกในคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปแต่งกันเองนะ ตามนี้ โอเค ด้านหลังเสร็จแล้ว ด้านหน้าจะใช้โลเก้ามิลกับโล ไอ เก้าโลถ้วยเก้าคูณเก้ากับแปดมิลพร้อม ตัว พิงที่เป็น ball cap แต่ถ้าใคร จะใส่โลถ้วยสิบสามมิล โลโลด้านใต้ก็ต้องเป็นโลที่สิบสามมิลเหมือนกันไม่อย่างนั้นมัน ตัวโลด้านล่างมันจะไม่สัมผัส กับตัว ไอ โลด้านล่างจะไม่สัมผัสกับตัวด้านบนนะฮะเหมือนจะใส่ฟรีถ้าแบบนั้นต้องให้มันเท่ากันกับตัวโลด้านบนด้วยนะ อันนี้ก็ขันเข้าไปปกตินะฮะ เหมือนติดเหมือนติดเหมือนติดพวกไอ เหมือนติดกันชนที่เคยติดอ่ะอืมนั่นแหละขันน็อตเข้าไป ประมาณนี้ นี่ก็ขันไป ก็ทุกส่วนจะเป็นอิสระแยกกันนะฮะ ก็เสร็จ เรียบร้อย นะ setting นี้ ใส่ body เข้าไป แล้วก็ใส่ตัว ที่ล็อก body เข้าไป เสร็จแล้วเรียบร้อย ไว้ไปเล่นได้สายยิงน่าจะชอบ ชอบถูกใจกดติดตามนะครับคลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะสนับสนุนกันในการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณไวรัส mini โฟวิลนะสปอนเซอร์ของเรานะครับจำหน่ายรถและอะไหล่ทามิย่าเลือกชมเลือกช็อปได้ ทักไปทางเพจลิงก์ไวรัส mini โฟวิลที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างและบอกว่ามาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดในการซื้อสินค้าของไวรัส mini โฟวิลถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ